สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราจะเดินทางไปอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ โดยใช้เส้นทางในโครงข่ายของแขวงทางหลวงชนบทนครนายก สายนย 4008 กันค่ะ ระหว่างทางมีร้านขนมเค้กของฝากจากนครนายกที่อร่อยและขึ้นชื่อค่ะ และต่อจากนี้ไปสายมูห้ามพลาดนะคะ เพราะถนนสายนี้มีวัดให้แวะไหว้พระทำบุญหลายวัดเลยค่ะ วัดโพสี วัดกลางโสภา วัดขุมข้าว วัดหนองหัวลิงใน วัดเหล่าเดิน เส้นทางนี้แนะนำสำหรับไบเกอร์และนักปั่นจักรยานเลยค่ะ มาสัมผัสความโค้งของถนนและบรรยากาศในการขับขี่ แต่ความปลอดภัยต้องมาเป็นที่หนึ่งนะคะ ขับขี่อย่างระมัดระวัง และโปรดสังเกตป้ายเตือนสัญญาณจราจรกันด้วยค่ะ วัดร้างที่ไม่ร้างอย่างที่คิด เราสามารถเข้าไปกราบไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคล และมีบรรยากาศที่ร่มรื่นเย็นสบาย อนุสรณ์สถานพระเจ้าตากสินมหาราช แวะมาเยี่ยมชมกันได้ค่ะ ระหว่างทางมีร้านอาหารด้วยค่ะ ระหว่างขับรถมา บรรยากาศสดชื่น รู้สึกผ่อนคลายสบายตามากค่ะ ทุกคลิปเราไม่พลาดที่จะแนะนำคาเฟ่สำหรับวัยคาเฟอีนต้องร้านนี้เลยค่ะ วิวดี บรรยากาศดี โอบล้อมด้วยภูเขาเลยค่ะ ขับเลยเข้ามาอีกหน่อย จะเป็นน้ำตกวังม่วง และอ่างเก็บน้ำวังม่วง ที่นี่คืออ่างเก็บน้ำวังบอนสำหรับสายเซลฟี่ที่นี่ห้ามพลาด เพราะวิวสวยและอากาศดีมาก สูดโอโซนกันให้เต็มปอดเลยค่ะ ถึงจุดหมายแล้วทางขึ้นเขาใหญ่